สมมติว่าคุณต้องเผชิญกับความผิดหวังรุนแรงในชีวิต เช่นการถูกแฟนทิ้ง สอบตกสัมภาษณ์งาน หรือว่าสอบเอนทรานซ์ไม่ติด หรือว่าการวางแผนธุรกิจผิดพลาดจนเจ๊ง คนที่คุณจะไปหาเพื่อปรับทุกข์จะเป็นใคร ระหว่าง 1. เพื่อนสนิท 2. คนในครอบครัว หรือว่า 3. คนที่เราเกลียด หรือว่าคนที่เกลียดเรา ถ้าให้ครูคีโอทาย คุณคงเลือกคนในข้อ 1 ไม่ก็ข้อ 2 และก็ไม่มีคนไหนนะคะ อยากจะเลือกคนในข้อ 3 เด็ดขาด เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะเวลาที่เรากำลังผิดหวัง เราก็คงอยากมีคนรอบข้างคอยปลอบใจและให้กำลังใจมากกว่าที่จะได้ยินคำว่าสมน้ำหน้า จากคนที่เราไม่ชอบ สมองของคนเราก็ทำงานคล้ายๆกับพฤติกรรมของการหาคนมาปลอบใจเวลาที่ผิดหวังอย่างนี้นี่แหละ เพราะเวลาที่เราเจอเหตุการณ์ที่ต้องทำให้เราต้องผิดหวังเสียใจอย่างรุนแรง ภูมิคุ้มกันความผิดหวังของเราก็จะเริ่มทำงานโดยอัตโนมัติ คุณอาจจะสงสัยว่าภูมิต้านทานที่ว่าทำงานยังไง ครูคีโอจะขอยกตัวอย่างให้ฟังสัก 3 ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรก ถ้าแฟนทิ้งเราไปมีคนใหม่ สิ่งแรกที่เราพยายามจะบอกกับตัวเอง พร้อมๆกับการหาคนมาปลอบใจก็คือ แฟนคนนี้เนี่ยตัดสินใจผิด โง่ มีคนดีๆอย่างเราแล้วทำไมยังไปมีคนใหม่ได้อีก หรือว่านั่นคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดของคุณอย่างแน่นอน ตัวอย่างที่2 ถ้าไปสัมภาษณ์งานและไม่ได้ สิ่งแรกๆที่เราจะพยายามบอกกับตัวเราเองก็คือ งานมันไม่ตรงกับประสบการณ์การทำงานของเรา เราดีเกินไปสำหรับงานนี้ บริษัทไม่มีความสามารถในการมองเห็นความสามารถที่แท้จริงของตัวเรา หรือว่าโชคดีที่ไม่ได้ เพราะใจจริงก็ไม่อยากได้ในงานนี้อยู่แล้ว โอเค ต่อมาเป็นตัวอย่างที่3นะคะ เมื่อธุรกิจผิดพลาด สิ่งแรกๆที่เราพยายามจะบอกกับตัวเราเองก็คือ กลไกการตลาดก็เป็นอย่างนี้แหละช่วยไม่ได้ หรือว่าถ้าตอนนั้นไม่ลงทุนเราอาจจะผิดหวังไปมากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะ คุณรู้ไหมคะว่าที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าเมื่อต้องเผชิญกับความผิดหวังอย่างรุนแรง สมองของคนส่วนใหญ่ ก็จะหาเหตุผลอะไรก็ได้มาบอกกับตัวเอง เพื่อทำให้เรารู้สึกดีขึ้นจากความผิดหวังนั้น เพราะตามทฤษฎีการวิวัฒนาการของมนุษย์ เขาจะบอกว่าคนที่มีความสุขจะมีโอกาสของการสืบพันธุ์ และก็โอกาสที่จะมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยมากกว่าคนที่มีความทุกข์ คำถามสำคัญก็คือว่า แล้วภูมิคุ้มกันความผิดหวังสำคัญกับชีวิตประจำวันของเรายังไง ติ๊กตอก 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 ครูคีโอเฉลยให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ ภูมิคุ้มกันความผิดหวังมีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของเรามากๆ แต่เสียดายมากๆเลยนะคะว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเรามีภูมิคุ้มกันตัวนี้อยู่ในสมอง ทำให้หลายครั้งเราตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปแบบน่าเสียดาย ครูคีโอจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ อย่างเช่นว่าเอาตัวอย่างเรื่องของ เรื่องรักๆใคร่ๆแล้วกันนะ เพราะว่าเป็นตัวอย่างคลาสสิกที่คนบนโลกนี้มักจะมีเรื่องของการแอบชอบเพื่อนสนิท และคุณกับเพื่อนคนนี้ก็โสดด้วยกันทั้งคู่ แต่คุณไม่กล้าบอกความในใจให้เพื่อนคุณได้รู้ เพราะกลัวว่าเวลาบอกไปแล้วจะทำให้คุณผิดหวัง และความเป็นเพื่อนก็จะหายไปทันที แต่คุณฟังสิ่งนี้ดีๆนะคะว่า สิ่งที่คุณไม่ทราบก็คือ ถ้าคุณต้องผิดหวัง เพราะว่าเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนกันกับคุณ ไม่นานนัก ภูมิคุ้มกันความผิดหวังของคุณก็จะเริ่มทำงาน อย่างน้อยเราก็จะรู้ว่า มันเป็นไปไม่ได้ มันก็ดีกว่าไม่ได้บอกแล้วไม่รู้ เพราะฉะนั้นถึงจะเศร้าคุณก็จะเศร้าได้ไม่นานหรอก เช่นเดียวกันกับการทำออนไลน์นะคะ ถ้าคุณอยากจะลงมือทำออนไลน์ แต่คุณก็ไม่กล้า แล้วก็มัวแต่เฝ้าบอกกับตัวคุณเองว่ากลัวจะผิดหวังในการทำออนไลน์ กลัวจะทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ กลัวจะทำแล้วไม่มีรายได้ กลัวจะทำแล้วไม่เป็นที่ยอมรับ แต่ถ้าคุณได้ลงมือทำอย่างน้อยคุณก็จะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ในกรณีถ้าคุณทำไม่สำเร็จนะคะ มันก็ดีกว่าใช่ไหมคะ ดีกว่าที่ไม่ลงมือทำเลย และถึงคุณจะเศร้าหรือคุณจะผิดหวัง คุณก็จะเศร้าหรือว่าผิดหวังไม่นาน นี่คือประโยชน์ของภูมิคุ้มกันความผิดหวังนะคะ ที่มีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของเรา เพราะถ้าคุณไม่กล้าบอก ไม่กล้าลงมือทำเลย ก็จะไม่เกิดสิ่งที่เป็นความผิดหวังเกิดขึ้น และภูมิคุ้มกันความผิดหวังก็จะไม่เริ่มทำงาน นั่นหมายความว่าคุณก็จะไม่สามารถใช้ประโยชน์ของภูมิคุ้มกันความผิดหวังตัวนี้ได้ในการปลอบใจตัวเองกับสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นได้ และคุณก็จะติดอยู่ในหลุมความคิดที่บอกว่า เอ้ย จะบอกดีหรือเปล่า จะบอกดีไหมนะ หรือจะทำดีไหม จะทำดีหรือเปล่านะ ครูคีโออยากจะให้แง่คิดท้าย EP ตรงนี้สักนิดนึงนะคะว่า การที่เราได้ลองทำถึงแม้จะเป็นการผิดพลาด อย่างน้อยมันก็จะสร้างภูมิคุ้มกันความผิดหวังให้กับชีวิตของเราเอง และในทางกลับกัน และถ้าสำเร็จล่ะ สิ่งนั้นจะสร้างอะไรให้กับคุณได้บ้างในชีวิต พอรู้ข้อนี้แล้ว อย่าลืมสร้างภูมิคุ้มกันความผิดหวังให้กับตัวเราเองด้วยนะคะ